หลังจากที่เป็นข่าวนะครับ ที่ครูบาบุญชุ่มได้ลุกไปก้มกราบเณรน้อย เพราะสาเหตุอะไร แล้วเณรน้อยคือใครนะครับ จากกรณีเกจิดังแห่งล้านนานะครับ ครูบาบุญชุ่ม หรือว่าพระครูบาบุญชุ่มญาณสังวโร แห่งวัดพระธาตุดอยเวียงแก้ว พระเกจิชื่อดัง ที่มีอาการอาพาธด้วยโรคไข้มาลาเรียขึ้นสมอง หลังออกจากถ้ำเมืองแก๊ส รัฐฉาน ประเทศเมียนมา ต้องโดยสารเครื่องบินเช่าเหมาลำ มารักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ในกรุงเทพ และล่าสุดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้า รับครูบาบุญชุ่มไว้เป็นภิกษุอาพาธ ในพระบรมราชานุเคราะห์ ขณะที่โลกโซเชียลล่าสุดมีการพูดถึงกันมากนะครับ และได้แชร์ภาพของครูบาบุญชุ่ม วิ่งออกจากอาสนะไปกราบไหว้สามเณรน้อย ทำให้หลายคนอยากรู้จักเณรน้อยชาวเมียนมาว่าเป็นใครมาจากไหนนะครับ ครูบาบุญชุ่มถึงขนาดลงไปนั่งกราบ โดยทางเพจหนึ่งนะครับได้เผยข้อมูลจาก เฟซบุ๊ก ขณะกำลังสัมภาษณ์เณรน้อยเป็นภาษาท้องถิ่น พร้อมระบุว่า สัมภาษณ์เณรน้อยที่ครูบาบุญชุ่มกราบ เขาบอกว่าเณรน้อยองค์นี้มีบุญบารมี อาจจะได้เป็นครูบาคนต่อไป ทางนี้ยังได้มีการพูดถึงด้วยว่า ทางครูบาบุญชุ่มได้ใช้ญาณตรวจพิจารณาเณรน้อย ที่ท่านยกมือไหว้ ที่เห็นถึงคุณงามความดี บุญบารมีเณรน้อย เป็นการยกมือไหว้ คืออนุโมทนาสาธุในบุญบารมี ยกมือไหว้แก้วสามประการ พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ หรืออีกทางหนึ่ง ครูบาท่านยกมือแผ่พลังบารมี เพื่อคุ้มครองเณรน้อย เนื่องจากครูบาท่านได้เห็นนิมิตว่า เณรน้อยรูปนี้เป็นผู้ที่มีบุญบารมีใหญ่ เพราะในอดีตชาติเป็นเจ้านางปลาบู่ทองกลับชาติมาเกิด สำหรับเณรน้อยดังกล่าวนะครับ ได้มีชื่อว่า ชินทาน มานางิ โดยพ่อเป็นชาวเมียนมา แม่เป็นคนฉาน เรียนหนังสือที่โรงเรียนเมืองปั้นหนานยี่เสิน โดยให้บทสัมภาษณ์ดังกล่าวนั้น เณรน้อยยังบอกด้วยว่า สักวันหนึ่งจะเป็นพระเหมือนครูบาบุญชุ่ม และหลวงพ่อท่านหนึ่งก็บอกว่า ใช่ เณรน้อยอาจจะมีบุญบารมี ได้เป็นครูบาคนต่อไป ครูบาบุญชุ่ม เลยไปกราบจนเกิดภาพดังกล่าว สำหรับประวัติของครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร ครูบาบุญชุ่มเกิดเมื่อวันอังคารที่ ห้า มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด เวลา เก้านาฬิกา ที่หมู่บ้านแม่คำหนองบัว ตำบลแม่คำ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย เป็นบุตรคนโตของนายคำล่า และนางแสงล่าทาแกง กระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ได้เข้ามาเป็นเด็กวัด โดยมีพ่อลุงทาเอาไปฝากกับเจ้าอธิการสน จิรธรรมโม วัดบ้านได้ ตอนท่านอายุได้ สิบเอ็ด ปี หลังจากเป็นเด็กวัดได้สามปี จึงได้บรรพชาเป็นสามเณร ครูบาบุญชุ่มญาณสังวโร ศึกษาพระปริยัติธรรม จนสอบได้นักธรรมชั้นตรี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ต่อมาได้เข้าอุปสมบท เป็นพระภิกษุ เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เวลา เก้านาฬิกาสิบเก้านาที ณ อุโบสถวัดพระเจ้าเก้าตื้อ ปัจจุบันรวมกับวัดสวนดอก จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีพระราชพรหมจารย์ ดวงคำ ธรรมทินโน เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูเวรุวัน พิทักษ์ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ และพระครูปริยัตินุรักษ์ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ นับแต่ออกบวช ครูบาบุญชุ่ม มุ่งเน้นเรียนกรรมฐานจากครูบาอาจารย์หลายองค์ ได้จาริกไปหลายท้องที่ทางภาคเหนือของไทย พม่า เนปาล อินเดีย ภูฏาน เมื่อพบเห็นวัดใดทรุดโทรม ก็เป็นผู้นำในการบูรณะ และได้สร้างพระธาตุเจดีย์วิหารพระพุทธรูปไว้หลายแห่งในภาคเหนือ รัฐฉาน สิบสองปันนา และประเทศลาว ครูบาบุญชุ่มญาณสังวโร ได้สร้างสถานที่ไว้ดังนี้ คือพระวิหารวัดบ้านได้ และกุฏิสงฆ์หนึ่งหลัง พระธาตุดอยเวียงแก้ว ตำบลศรีดอนมูล พระธาตุงำเมืองท้าววังนั่ง ตำบลเมืองพง พม่า พระธาตุดอยดอกคำ ตำบลเมืองพง พม่า พระธาตุจอมยอง เมืองยอง พม่า ศาลาและแท่นแก้วพระธาตุจอมพง พม่า พระธาตุจอมศรีดับเพมง เมืองพง พม่า พระธาตุวัดพระเจ้าล้านทอง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ศาลาเก้าห้อง และกุฏิสงฆ์วัดพระนอน วัดพระธาตุจอมศรีดับเพมง พม่า วิหารพระเจ้านอน เมืองพง พม่า และสร้างแท่นแก้ววัดแม่คำบัว แท่นแก้ว พระเจ้านอนวัดพระธาตุจอมศรีดับเพมุง เมืองบ้านทุ่ง พม่า พระวิหารพระธาตุดอนเรือง พม่า และสร้างแท่นแก้ว วัดปากหวาว ตำบลห้วยไคร้